สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ อ้าว วันนี้มาดูลาวพัฒนา ลาวพัฒนานะครับ วันที่ 18 กันยายนนะครับ วิ่งรูด 108 นะครับ เข้า 0 เข้า 00 นะครับ บน จับคู่บ่เข้านะครับ แต่ว่าชุดเต็มเข้านะครับ ลาวพัฒนา วิ่งรูด 108 นะครับ จับคู่เก้าชุดนะครับ เข้า 00 นะครับ ชุดคัดออกมาบ่เข้านะครับ หวยออก 117400 นะครับ วันนี้ งวดวันพุธที่ 20 กันยายนนะครับ วัน 20 กันยายน 2566 ลาวพัฒนา วิ่งรูด 986 นะครับ 986 นะครับ เด่นที่ 9 กับ 8 นะครับ จับคู่ 98 96 93 08 06 03 18 16 13 นะครับ ชุดเด่น คัดชุดเด่นออกมา 98 96 93 รองสองชุด 08 18 นะครับ เพราะว่าเด่น 908 อันนี้เด่นตัวเน้นนะครับ 8 กับ 9 วิ่งรูด นี่ครับ จับชุดออกมา หรือว่าชอบชุดใหญ่กะอยู่นี่นะครับ เก้าชุด ถ้าว่าหลายกะคัดเอา ถ้าว่าน้อยกะซื้อหมดทุกตัวนะครับ มีสิทธิ์ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ชุดเด่นที่จัดออกมา แต่ว่าวิ่งรูดเข้าแน่นอนนะครับ วิ่งรูด หวยลาวพัฒนาวันพุธที่ 20 กันยายน 2566 นะครับ วิ่งรูด 986 เอาเป็นยังไงเอฟซี มักนำบ่ อันนี้เป็นรัฐบาลลาวนะครับ หวยลาวนะครับ ตำลาว ตำลาว ไม่ใช่ตำไทยนะครับ ตำไทยคลิปต่อไป สิให้เบิ่งหลักหน่วยบนคลิปต่อไปนะครับ อันนี้มาเบิ่งลาวสะก่อน นี่ชุดวันที่ 18 กันยายนนะครับ เก้าชุดเข้าบน 00 นะครับ ไผว่ามันสิมา 00 นะครับ แต่ว่า 11 นี่เอามาอยู่ แต่ว่าไปออกตัวหน้านะครับ 11 47 00 นะครับ 11 นี่จับเป็นเด่นมาอยู่ แต่ว่าออกตัวหน้านะครับ เอาเป็นยังไงเอฟซี มักนำบ่ วันพุธที่ 20 กันยายน 2566 หวยลาวพัฒนา วิ่งรูด 9 8 6 ชุดเด่น อ้าว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกราบสวัสดีครับ